เรื่องย่อละครเรื่องเมืองแก้วตอนที่ 25 ออกอากาศวันพุธที่ 24 กันยายน 2568 เวลา 20:40 น.ทางช่อง 7 HD ดูทีวีกด 35 นักสิทธิ์รับบทโดยหัสวีร์ ภัคพงษ์ไพศาล พยายามหาหลักฐานรอยถลอกจากรถของศิวะที่รับบทโดยตฤณ เศรษฐโชคที่อู่ซ่อมรถ แต่กลับพบว่ารถได้ถูกปะทำสีใหม่แล้ว ฝ่ายอรัญเพื่อนทนายของนักสิทธิ์ ก็พยายามสืบหาหลักฐานในวันที่ศิวะขืนใจงามชื่นที่รับบทโดยชนัญญา พงษ์นาคเพิ่มเติม จนได้พบว่ามีหลักฐานที่งามชื่นทิ้งไว้ในวันเกิดเหตุ คือจักรยานของเธอ เขาจึงได้ไปตามหาจักรยานงามชื่นจนได้พบว่ามีเด็กคนหนึ่งที่กำลังขี่จักรยานของงามชื่นอยู่ ในขณะที่เพ็ญแขรับบทโดยณหทัยพิจิตรา รู้ว่าจะมีการยื่นอุทธรณ์คดีงามพิศที่รับบทโดยริญญารัตน์ วัชรโรจน์สิริอีกครั้ง และยังถูกอดีตลูกน้องของศิวะมาขอเงินค่าปิดปากเรื่องงามพิศยิงศิวะในวันนั้น ทำให้เพ็ญแขตัดสินใจส่งคนไปตามฆ่าปิดปากลูกน้องคนนั้นในทันที วันอุทธรณ์คดีงามพิศ ภวานีรับบทโดยปภาวดี ชาญสมร ได้เจอกับครูระตี ซึ่งรับบทโดยณัฐริกา ธรรมปรีดานันท์ที่เข้ามาบอกกับเธอว่ามีพยานคนใหม่ที่จะมาช่วยให้คดีของงามพิศ เรื่องราวจะเป็นอย่างไรต่อไป ติดตามได้ในละครเรื่องเมืองแก้วตอนที่ 25 ออกอากาศในวันพุธที่ 24 กันยายนนี้ เวลา 20:40 น.รับชมทางช่อง 7 HD ดูทีวีกด 35 ชมสดบนเว็บไซต์ www.ch7.com และรับชมย้อนหลังบนแอป True Vision Now